<chuckles> ตีตูดเดินไปตีตูด
นี่คือกูเนี่ย
ยัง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 ไม่ลงยังไม่ลง <laughs>
ไอ้เหี้ยกูก็ตามเลย
อืมแบบนี้มีเนื้อซิ่งสองตัว
อ๋อเหี้ยทำไมมันล็อกตะกูอ่ะไอ้สัตว์เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยมีแต่ของวิ่งวิ่งไอ้สัส
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อยู่เป็นที่มันเป็นไงวะ
เอ้าเดี๋ยวไอ้เหี้ยไอ้เหล่ไอ้สัตว์เลือดกูไม่ลด
มันมีเวลาอยู่ไอ้โง่มึง
อ๋อ
เห็นไหมเนี่ยไอ้ชิบหาย
I am sorry
จะหมดแล้วไอ้ควาย
ช่วยด้วย
ช่วยหน้ามึงอ่ะ
อ่าวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดในไม่ใช่ดีเรามาหาของ ในโลกที่แบบว่าดับตูนไปแล้ว
ใช่ครับ
แล้วมันก็จะมีมอนแปลกๆที่เราแบบว่าเอ้ย ปลอมเป็นเพื่อนเราบ้างนี่อย่างไอ้ตู้นี้เลยอ่ะ ใครชอบก็เอาอ่ะ
เนี่ยไอไอแน่นอนไอเนี้ยไม่ใช่ไอตัวจริง เพราะตัวจริงอ่ะมันจะบิดเว้ย
มึงจะบ้าเปล่าไอ้เหี้ยบ้าเปล่าโม้ไอ้เหี้ยไปเรื่อย
<laughs>
เก็บไป
เก็บเก็บก็เก็บอยู่นี่ไง
เก็บไปซะไอ้
เฮ้ยอะไรเป้าหมายบรรลุ
เก็บไป
เดี๋ยวกูทุบด้วยไก่เลยฮะไอ
อ๋อถ้าขึ้นลุงแปลว่าเราเสร็จ quest อย่างนี้เหรอ
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเก่าเก่าเก่า
ไปไปเรา
ไอ้
มึงจะทุบกู
ดูหมดละ
มึงเหลือเลือดไว้เก็บเถอะไอ้สัสเอาไว้ตีกันเอง
ด้วยไก่ หมดแล้วไอ้เหี้ยแมนไปไหนละไอ้ควาย
นะครับ
ไปเลย
กูจะลงล่าง
เรากด
ลงเลย
แล้วยิงแม่งไอ้
ตึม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 
เอ๊ะมึงเต้นได้ไงวะ
เวอร์แมน
กดคิวกดคิวดัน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 
อ๋อ
ดัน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 
ไม่ต้องมีทางเหมือนกัน
เดินเดิน
เฮ้ย
เดินเดิน
I am
<laughs>
เดิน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 
sorry
ไม่ไม่คือประเด็นมันบอกว่ามึงเหม่อเราแมนแต่มันก็
<laughs>
<laughs>
มันหนักกว่ากูอีก I am Iron Man นี่
ไปไปครับ เอ้ยใกล้ใกล้
โอ้ผี
โหไอ
มาครับผมรับหน้าที่เองมาดิไอ้ควายมาดิ
สวย
เว้ย
เออ
มาไก่มา
เออ
เอ็กซ์โม
มา
เออ
ผีหมดเลย
โหตาม
มาไก่
เออ
กูเหยียดแหมตามกูอย่าง
มา
เออ
เดียวเลยเหี้ย
มาไก่ไก่ไก่มาไก่มา
โอ้ยกล่อง
ไก่มา
เออ
เว้ยกล่องเว้ย
ถือไว้เดี๋ยวถือไว้
ไม่ใช่กูช่วยเก็บ
เดินเข้าไปดิเปิดประตูเข้าไปเปิดประตูเข้าไป
ตุ้ม
เป็นที่
<laughs>
เจ๋งอ้าวเฮียไม่ใช่เจ๋งนี่หว่ากูนี่หว่า
เจ๋ง
ช่วยกูด้วย
เจ๋งไหนเจ๋งอะไรเจ๋งไม่เกี่ยว
กูว่าแล้วไอ้สัส
นี่ นี่ก็จะเจ๋งอย่างเดียวเลย
กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยลิคุไอ้เหี้ยลิคุ
อ๋อกูส่งอันนี้ละ
พี่
กูส่งร่างจริงกูไปละ
ส่งลิคุตัวปลอมไป
เนี่ยพี่ล้างล้างจริงพี่แม่งมาตีกู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กูส่งร่างจริงกูไปละ
เฮ้ยแม่ล้างจริงด้วย
เชี่ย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 
โอ้มึงมีเหี้ยอะไรเลยนะประโยชน์ที่บ้านเลย
เออไป ลงไปชั้นต่อไป ยิ่งลึกยิ่งโหดแล้วก็ยิ่งมีของดีไงเออ
ไอ้เจ๋งไอ้ไอ้เลมันเอาของไปให้มึงจะหนีทำไม
กูไม่ไปกูกลัว
มันเดินเอาของไปให้มึงน่ะมึงจะหนี
ไอ้เหี้ย
แล้วมันปิดประตูหาแปะ
ทำไม
ไม่กลัว
ไอ้เหี้ย
กูกลัว
มันไม่เข้ามาหรอกอยู่ในนี้มันคือ safe zone
เดินเอาของยัดตูดกูเลยเฮียแม่งตีเปียเปีย
<laughs>
<chuckles> ตีตูดเดินไปตีตูด
นี่คือกูเนี่ย
ยัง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 ไม่ลงยังไม่ลง
เออ
ไอ้เหี้ยกูก็ตามเลยสัส
ของ
กูว่าแล้วกูว่าแล้วต้องมี
ไอ้เหี้ยแมนตามกู
ลิฟต์ยังไม่ลงเลยไอ้เหี้ย
ตั้งแต่เดินไปเมื่อกี้แล้วไม่กลับมานะไอ้นั่นเรียบร้อยอยู่บนนะมึง
เออกูกดก่อน
ไอ้เหี้ยแมนวิ่งตามกู
<laughs>
เฮ้ยใครไถ่ตูดกูอีกแล้ว
เฮ้ยไอ้ตัวปลอม มันไม่บิด
<laughs> ไอ้ตัวปลอมไอ้มันมันไม่
เฮ้ยเหี้ยกูตัวปลอมของจริงเลยไอ้สัตว์อันเนี้ยกูตัวปลอมของจริงเนี่ย้
เอ ย เฮ้ยเฮ้ยแอบแอบ
ไอ้ เอ้ยเอ้ยวิ่งวิ่งเหี้ย
เอาของไปให้เอาของไปให้เอาของไปให้
ไหนคือไอ้ตัวจริง
เฮ้ยเอา เอาตัวจริงมาให้แล้วมันจะปิดหาพ่อเนี่ยตัวจริงแต่ตัวจริงจะมันจะปิดเราเนี่ย
ตัวไหนคือไอ้ตัวจริง
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งกดเจ๋งกดเจ๋งกด
ไม่ไม่ไม่ ไม่แล้วมันดัก
กดสิเจ๋ง
มันดักหน้าประตูไอ้สัส
เออ
เอ
เอ
อ
ดักหน้าประต
อู
แม่แม่เดี๋ยวพวกพวกแอบอยู่พวกกูแอบอยู่พวกกูแอบอยู่
ไหนหน้าประตู
แอบไอ้สัส
ไหนมันหน้าประตูวะ
ด่างเหี้ยอะไรแมน เออไหนหน้าประตูวะ
เฮ้ยไอ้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 ไปยืนดิแล้วก็เราคือตัวจริงไอ้เราคือตัวปลอมไหม
นี่มันไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้มันมาหน้ากูไอ้
โอ้ย
โอ้ย
เอามัน
ลาก่อนนะแมน
แมนแปดวิแมน
เจอกันแมน
โอ้โอ้
เจอกันข้างล่างนะแมน
วิ่งมาเลยวิ่งฝ่ามาเลยแมน
เจอกันแมน
บ๊ายบายแมน
แมนวิ่งฝ่ามาเลย
อีไก่โอ่ง
วิ่งมาโดนไก่แดก
เดี๋ยวมันก็เกิดอะ
โดนใกล้เรามา
ลาก่อน
อืม โอ้ย
เอ้าครึ่งกากบาท
เอ้ยแมนมันจะได้ของปะวะ
ไม่ได้ เนี่ยมันขึ้นกากบาลหมดเลย
เอ้าเราได้แล้วมึงตายแล้วมึงยังเกิดใหม่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องรอ
อุ้ยชี้ใส่ลุงติดโฟเซน
รอบที่แล้วกูมีบัตรบัตรทอง
อุ้ย
เออ
ไก่ ติดไฟฟ้า
กลายเป็นวิญญาณแล้วกูดูพวกมึงอะ
หรือว่าเราจะขึ้นไปรับไอ้แมน
เนี่ยได้หมด
ฮะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
พวกมึงลองเล่นไปก่อนเนี่ยอุ้ย เฮ้ยทำไมกูเหลือ
เฮ้ย ฟูเพื่อนร่วมทีมได้ใช้เงินหนึ่งเงินหนึ่งเจ็ดร้อย
อ๋อ
อ๋อเหรอ
เอ้า
นี่ไง
อ๋อยาฟื้นฟูลากเพื่อนร่วมทีมกลับมาจากสวรรค์โดยตรงแปดร้อย
ใช่ กูอยู่ในนรกอะดิ
อ้าวเฮีย
<laughs>
เสียตังค์ไปตั้งเจ็ดพอ
ลงกันเถอะ
มันยังไม่กดอ่ะ
อ้าว
อ๋อเดี๋ยวมันมีนาฬิกาให้เลยนี่มั้ง
ต้องรอก่อนก็ได้
ให้เลยขีดแดงก่อนมั้ง อ่ะหาหาของไป
โอ้ย
นี่ไงเห็นไหมอ้าวเฮีย
โอ้ย
ทำไมรอบนี้ไม่ขึ้นวะ
อะไรอ่ะ
อืม
เฮ้ย
ไม่ได้หาของไปก่อน
อุ้ยยิงมาเลยเจ๋งยิงมาเลย
เฮ้ยกูก็มีไม้นี่นี่มา กูลืม
เฮ้ยไม้ตัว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 
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ากูตีไม่ได้เอ้าเอ้าตีกันเองเอ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ย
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 แม่
นี่ครับร้อยหกสิบแปดบาทครับนี่ครับร้อยหกแปดบาทครับครับร้อยแปดแปดแปด
เอ๋
หกหกอ้าว
เอ็มเอ็ม
นี่ครับว่าเขาแปลมาไม่ครับว่าเขาแปลมา
ทิ้งทิ้งอันนี้ทิ้งอ่ะทิ้งเอา
ร้อยแปดมาครับนี่ครับร้อยแปดแปดมา
ไม่เสียเส้น
ร้อยแปดมาครับนี่ครับร้อยแปดแปดมา แล้วมันก็
เอาให้ความแดงกดลงลิฟต์ให้เปิดเกมไม่ได้น้ำเดียว
ลุมกดกันสามตัวไอ้
กดลงลิฟต์แม่ง
ไม่ไม่กูไม่อยากเข้ามาเพราะว่าถ้ากูเข้ามาแล้วมันหาย มึงจะตีให้กูเลื่อนรถไปทำไมเนี่ย
โอ้ย
กูใช้แม่งเลยเนี่ย
เฮ้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยระดับอุตสาหกรรมหมอกสีดำ โอ้
โอ้
ยไฟฉายครับไฟฉาย
ไปครับใครถือก็นำ
ใครถือนำไปเลย
ไปทีละห้องเลยนะครับ ไม่มีอะไรครับช่องนี้
อุ้ยเหี้ย
อายุไหน
เนี่ยไอเจเฮีย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
โอ้ยแมนแสบตา
โอ้ยตีมันสิกูถือนี่อยู่
มาครับผมเองผมเองครับ
ไอซิ
เออ
ผมเองครับผมเองครับผมเองครับ
เอ็นเอ็นเอ็นแอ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 โอ้ยจะตายแล้ว แม่งจิกแต่กู
อุ้ยเหี้ย
<laughs> ไม่เป็นไร จะไปไหนก่อน
ป่าพี่เห็นไอแมน
อุ้ย
นี่ลึกมาก
โอ้ยเหี้ย
อุ้ยเหี้ยไอสัตว์โอ้โหดุ้งหมด
<laughs>
แล้วยิ่งมืดๆอย่างงี้เอาเอาห้องไหน
อันนี้ก่อนก็ได้พี่นี่ก่อน
อ่าเอ้ยเอาไอ้ไอ้นำพี่จะได้เดินตามซองแสงเอา
เฮ้ยไปดูของนู้นกัน
แม้ระวังเจอตัวปลอมนะเว้ย
โอ้โหท้อง
อยู่อยู่มีป่าวะ
เอ้ยมีเงินเอ้ยมีก้างปลา
เฮ้ย อะไร
เอ้ยกูถือยังเอ้ย กูใช้ก้างปลาซองแสง
อืม
โอ้ยโหดเกิน
ไอ้มึงดูดิ
ลงลงลง
ป้าพี่พี่ถือไฟฉายอีกข้างหนึ่งไฟฉายพี่มันเหน็บอยู่ที่คอ
อ๋อเหรอ เอ้าเหี้ยโคตรเท่ มีติ๊กเกอร์ด้วย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเจ๋งแม่งหลอกกู
เวลาจะหมดแล้วพี่
อ๋อเหรอเออว่ะลืมกูมา
ไอ้สัส
เวลาจะหมด
โคตรลึกเลยเนี่ย
จะแดง
มาไกลมาก
แต่ดูหลอด
เฮ้ยไอตัวเอ้ยมีแมวดำแมวดำโผล่มา
พี่ถอยมาพวกผมอยู่นี่
เฮ้ยมันมันคำรามร้องเลยโอ้ยเหี้ย
โอ้ยมาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหสัส
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
เอ้ย
กดสิ
กดสิ
ใช่แมวเหรอวะ
กดสิ ตอนแรกมันเป็นแมวเว้ยแล้วมันก็เปลี่ยนร่างถ้ามันเห็นเรา
ไอ้เหี้ยปรสิตแน่เลยสัสไอ้ปรสิตอะ
ตอนนี้ใกล้ปิดคลิปแล้วผมเลยคิดได้ว่าผมจะแก้เป็นตัวปลอมแล้วหลอกเพื่อนดู
ไม่ไม่คนละคนละเรื่องกัน
ถึงแมวเอเลี่ยน
คนละเรื่องเลย
เฮ้ยแล้วตัวอะไรวิ่งตาม
เนื้อมึงก็เห็นดิว่าเนื้อ
โอ้ย
แล้วเนื้อวิ่งตาม
ระเบิด เนื้อวิ่งตาม เนื้อซิ่ง
อะไรเนี่ย โอ้ย
โอ้ยเนื้อเนื้ออีกแล้ว
โอ้
ไอ้เหี้ย ตัวไอ้ตัวปลอมไอ้สัส
อุ้ยเนื้อซิ่ง
เหี้ย
นี่คือยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่เชื่อเราแบบจางๆว่าเราเป็นตัวปลอมจริงๆ
มึงแน่จริงมึงเข้ามาดิไอ้สัตว์
ตกใจเนื้อ
กูเจออุ้ยไก่
มึงแน่จริงมึงเข้ามาดิไอ้เหี้ย
ไก่ไก่ไก่ฟ้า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 หมาดีน้องหมาดีน้องหมาดีน้อง
เอ้า เอ้าไอ้ทำไมมันไม่ตีมึงอ่ะ
เหี้ยห้องน่ากลัวจัดกูไม่ไปแล้วกูกลัว
มันล็อกมันล็อกคนอื่นอยู่เออพี่อย่าไปเก็บเนื้อนะแบบนี้มีเนื้อซิ่งสองตัว
อ๋อเหี้ยทำไมมันล็อกตะกูอ่ะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยมีแต่ของวิ่งวิ่งไอ้สัส
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อยู่กันที่มันเป็นไงวะ
เอ้าเดี๋ยวไอ้เหี้ยไอ้เหล่ไอ้สัตว์เลือดกูไม่ลดไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้โหลดละลดละ
โอ้ย
ไม่ไม่ไอ้กูแกล้งกูแกล้งไอ้แมนว่ากูเป็นตัวปลอมแล้วมันก็เชื่อจริง
ไอ้เหี้ย มันตีตกใจเลยว่าเลือดลดไอ้สัตว์
ต่างกันพี่
เชื่อสนิทเลย
รอบแล้ว
อุ้ยแมวมาไอ้เสียงแมวมาเจ๋งระวังนะเว้ยระวังโดนแมวแดกนะ
โอ้
เจ๋งเวลาเจ๋งเวลา
ไม่รู้เจอแมว เจอแมวแล้ว
นั่นไง เรียบร้อยเจอแมวมันจะแปลงร่างเป็นปรสิต
มาแล้วมาแล้วกูมาแล้ว
ไอ้เหี้ยนั่นก็หิวของหรือไงวะไปเร็วเร็ว
ทำไมล่ะ
ไก่ก
เร็วกลับกลับู แมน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 ไอ้แมน
ไอแมนมันมาแอนแมน
ไอ้แมนไอ้แอนแมนมึงจะไปตามเหี้ยอะไรของซิ่งไอ้สัส
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ อ๋อ
อยากได้จัดเลยหรือไงวะไก่ซิ่งอ่ะ
ไอ้เหี้ยไก่ซิงกูไอ้สัตว์
ขึ้นข้างบนดีกว่าไปพอแล้วพอแล้ว
อยากดูแมวอ่ะ
พอแล้ว หนักใจ
ไม่เจอแมวพี่
หาแมว
ไก่ซิ่ง
อ๋อเมื่อกี้เนี่ยที่ผมเจอมันเป็นไอ้เนี่ยไอ้เหี้ยอะไรวะเกมอะตัวปกเกม
เนี่ยหลอกลวงกูอะ
โอ้ยห้าพัน
อุ้ย ห้าพันห้าว่ะ
กูเจอของซิ่ง
เหี้ยหวานหวานหวานกรุบ
<laughs> หวานหวาน
เจอได้ของซิ่งไอ้เหี้ย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
บื้อ
<chuckles>
ถ้าถ้าชอบอีกก็คอมเมนต์บอกได้ครับอือ
เออ <chuckles>
ไปติดตาม
เหี้ยอะไรกันไอ้สัสเออเหี้ยอะไร
ได้ได้ละได้ละ
เออเหี้ยอะไรกันเออเหี้ยอะไรกัน
อือ เออ
เออเหี้ยอะไรกันเออ
เออ
อือ
เอออะไรกันเอออะไรเอออะไร
เออ